สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับบุญรวยตุลาหกเจ็ดนี้ทำอะไรที่มันเหมาะกับเราดีนะครับนะแหมเป็นรูปผู้หญิงอย่างนี้นี่ก็ต้องนะทำบุญทำกุศลเนี่ยเกี่ยวกับองค์กรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นคุณปวีณาหงสกุลเพื่อ สตรีและเด็กนะครับนะก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยในเรื่องของนะผู้หญิงที่โดนทำร้ายนะหรือว่าโดนทารุณกรรมนะครับนะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าบ้านพักฉุกเฉินก็ได้นะครับนะตรงดอนเมืองนะครับอ่าอันเนี้ย พูดถึงอะไรนะก็พูดถึงในเรื่องการทำจิตอาสาสาธารณูประโยชน์นะทำอะไรให้เพื่อสังคมนะทำสิ่งดีๆเนี่ยนะให้กับชุมชนนะครับบางคนเนี่ยก็ไปช่วยเขากวาดลานวัดบางคนก็ไปช่วยเขานะขัดห้องน้ำวัดนะครับนะได้หมดนะครับถือได้ว่าดีนะครับอ่ะถัดมานะเป็นรูปคุณลุงนี่ก็ต้องเป็นทรงบ้านพักคนชรานะครับหรือว่าอาจจะทำบุญกับคนที่ยากไร้นะก็ถือว่าเหมาะอยู่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะในเรื่องของบุญกุศลในเดือนตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ